โอ้ สิปาดมะม่วงสุกเลยเด้อจ้ะ มันสุกคาต้นต้นนี้นะ มันสิเป็นตากินบ่นี่หน่วยนี่ สุกคาต้น แต่มันสิแมงหรือบ่เท่านั้นล่ะ
เอ้า มันสุกคาต้นเนี่ย ก้นมันแตกเลยติ
มันหลุดมือจ้ะ
ป๊าด โตเจ้าก็ดีเนาะ
โอ้ เนื้อเพิ่นจะมางามแท้
ไอ้แม่พรน่ะ ลาวบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซานดอกพี่น้องเอ้ย พวกมื้อเช้าลาวก็ไปบ้านหลาน ลาวก็ไปหิ้วเอามะม่วงมาสามหน่วย มาชั่งเบิ่งก็ 2 โลครึ่ง บางอย่างนี่ไปอีกแล้วเนี่ย บัดนี้ไปบ้านน้องเขย ไปเห็นมะม่วงเขาสุกอยู่
โอ้ มันบ่
ก็เลยปิดเอา ปิดแล้วก็ยังเฮ็ดหลุดมืออีก บัดนี้มันก็เละแล้ว สิเป็นตากินบ่ ฮู้แต่รสชาติเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะมะม่วง อันนี้แหละเพิ่นว่า มะม่วงเขียวใหญ่ พ่อเวียงไปทาบกิ่งมันไว้แล้ว ทาบกิ่งมาไว้ได้เดือนหนึ่งแล้วติ อีกเดือนหนึ่งสิพาไปเบิ่ง แล้วก็สิพาไปเอามาปลูก เป็นจั่งใด เนื้อในมันซ้ำบ่ แม่พร
เนื้อในมันก็ซ้ำแล้ว มันตกลงบักแฮงหนึ่งเนาะ หน่วยละโลพุ้นเนาะ มันก็นุ่มแล้ว เนื้อมันก็งามปานนี้แหละเนาะ เนื้อมันงามอยู่เด้
มะม่วงเขียวใหญ่นี่ ปกติเขาเจ้ากินแบบใดวะ กินสุกหรือกินดิบ
เขาเจ้าก็กินเทิงดิบเทิงสุกหั่นล่ะ แล้วแต่ผู้ชอบ บางคนเขา
แล้วตอนมันดิบนี่รสชาติมันส้มแฮงบ่
ส้มได้ บ่คือมะม่วงฟ้าลั่นได้ โอ้ย สมาหลาย สมางามแท้เนื้อมันน่ะ
โอ้ยเละเบิดเนาะน่าเสียดายบ่น่าใช้มันหลุดมือเลย เป็นจั่งใดล่ะ หันหน้าเบิ่งแหน่นะยามกินน่ะจะฮู้ก็ฮู้ตอนมันกินนี่ล่ะคันมันส้มมันก็สิหลับตายีๆดอก
หวาน หวานหอมแซ่บ
เป็นตาปลูกกินสุกอยู่บ่ ถ้าปลูกกินสุกระหว่างไอ้น้ำดอกไม้สีทองกับตัวนี้มันห่างกันปานใด
มันก็สู้น้ำดอกไม้บ่ได้แล้วอันนี้มันบ่คักปานใด หวานอยู่หากหวานบ่อิ่มบ่แซ่บ
สั่งเทื่อละหน่วยเบิ่งดูนี่หน่วยใดมันสิได้โลบ่นี่ เอานั่นหนึ่งหน่วยเบิ่งหนึ่งหน่วยนี่ โอ้พอดีโลบ่ขาดเลย บ่ได้ขาดเด้อหั่นเด้อ โลหนึ่งพอดีเอาหน่วยนั่นมึงดู
หน่วยละโล หน่วยนี่บ่ถึงหน่วยนี่
โอ้หน่วยนี้ได้7 ขีด หน่วยนี้ได้7 ขีด นั่นเด้ครับเนื้อมัน คือว่ามันสุกอยู่ในต้นได้นี่สุกอยู่ในต้นแล้ว อันแม่พร ไปปิดมันหนักหลายหลุดมือ มันก็เลยซ้ำในครับ
บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อย่างเลาะอยู่แม่พรน่ะ ล้างมือก่อนบัดนี้
อันนั้นเด้อ ในมาไปแกะฝังไว้น้ำ เงาต้นหมอกต้นไม้หั่นละ สวัสดีครับมีเท่านี้แหละเอามะม่วงมาอ้าง